รายการคุยกันวันหยุด ฟังชิลสุดสัปดาห์ที่สวทสงขลา แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ไมซ์ เอฟ เอ็ม
สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพูดคุยกันต่อเรื่องของ รวมสุดยอดนวัตกรรมจากภาคการศึกษาในภาคใต้ค่ะซึ่งอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็มีการเปิดโครงการ พี เอส ยู Hi-Fi Grand Opening and Showcase รวมสุดยอดนวัตกรรมจากภาคการศึกษาในภาคใต้แล้วก็ภาคเอกชนชั้นนำทั่วประเทศค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็กล่าวว่าจากแผนการพัฒนาประเทศไทย สี่จุดศูนย์ บนวิสัยทัศน์ที่ว่าการพัฒนาเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนพบว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาพื้นฐานค่ะที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาขีดความสามารถทางวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีในยุคอุตสาหกรรมซึ่งก็เป็นยุคก้าวกระโดดที่จะที่ต้องการกำลังคนที่มีความรู้ในหลากหลายด้านค่ะแล้วก็สามารถผสมผสานกันเพื่อที่จะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันแล้วก็รองรับกับเทคโนโลยีใหม่ให้กับสถานประกอบการค่ะแต่ว่า ระบบการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตกำลังคนที่มีทักษะตรงตามความต้องการได้ในทันทีหลังจากที่สำเร็จการศึกษาค่ะทำให้สถานประกอบการประสบปัญหาการขาดแคลนกำลังคนที่มีความรู้ความสามารถและก็ทักษะเฉพาะด้านค่ะดังนั้นเครือข่ายการอุดมศึกษาเพื่ออุตสาหกรรม ภายใต้แผนงานย่อยการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรผ่านการเรียนรู้ปฏิบัติจริงสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะก็ได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติจึงได้ร่วมกันพัฒนาระบบการทำงานร่วมกันกับภาคอุตสาหกรรมค่ะที่มุ่งเน้นเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมด้านกำลังคนในอุตสาหกรรมตามยุทธศาสตร์ของประเทศค่ะโดยอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในฐานะของผู้ดูแลโครงการ พี เอส ยู Hi-Fi ก็ได้มีการกำหนดจัดงาน พี เอส ยู Hi-Fi Grand Opening and Showcase ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งรวมสุดยอดนวัตกรรมจากภาคการศึกษาในภาคใต้แล้วก็ภาคเอกชนชั้นนำทั่วประเทศค่ะภายในงานก็ประกอบไปด้วยการบรรยายพิเศษโดยวิทยากรจากภาครัฐหรือเอกชนแล้วก็มีการนำเสนอผลงานวิจัยนวัตกรรมผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการการนำเสนอผลงานทางวิชาการของนักวิจัยของนิสิตแล้วก็นักศึกษาค่ะที่มีการทำวิจัยร่วมกับอุตสาหกรรมการออกบูธนำเสนอผลงานวิจัยการออกบูธผลสำเร็จของภาคเอกชนในโครงการการเสวนาโครงการการบรรยายพิเศษแล้วก็การเสวนาพัฒนากำลังคนเพื่ออุตสาหกรรมด้วยแนวคิด Triple Helix รวมถึงงานแสดงสินค้าบริการและก็นวัตกรรมที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมค่ะ